สวัสดีเพื่อนชาว eFootball ครับอยู่ผมPARUj CHANNEL อีกเช่นเคยนะฮะ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำ5 skill ที่ควรเพิ่มให้กับ Show Time พี่โดนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดู skill ที่พี่โด Show Time เขามีกันก่อนนะครับ skill ที่มี heading knuckle shot long range shooting acrobatic finishing heel trick first time shot one touch pass penalty special captaincy และก็ phenomenal finishing นะครับ สำหรับ skill เนาะในส่วนแรกที่ผมแนะนำเลยเนี่ย ผมแนะนำนะครับสองส่วนนี้เลยคือ Super Sub กับ Fighting Spirit 2 อันนี้คือเลือกใส่นะครับอย่างละ 1 อันนะอาจจะถ้าเกิดใส่ Fighting ไม่จำเป็นต้องใส่ Super Sub นะถ้าใส่ Super Sub ก็อาจจะไม่ต้องใส่ Fighting นะครับ Super Sub เนี่ยเหมาะกับคนที่อยากจะเอาพี่โดไปเล่นนะเป็นตัวสำรองนะเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะอย่างเช่นว่าเอาลงมาแล้วเปิดโหม่ง gaming นะเพราะว่าโยโรนโดเนี่ยมี skill ใหม่อย่าง Phenomenal Finishing นะทำให้เขาจบสกอร์ในกรอบเขตโทษเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับเป็น Super Sub ก็น่าสนใจนะครับหรือถ้าเกิดใครอยากจะเอาเล่นเป็นตัวจริงนะ Fighting Spirit น่าจะต้องใส่แน่นอน และ skill ต่อมานะผมที่ผมมองว่าไม่ใส่ไม่ได้เลยคือ Aerial Superiority นะครับ skill อากาศยาน skill นี้บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นกองหน้าต้องใช้เหรอนะครับบางคนคิดว่าเฮ้ยต้องเป็นแค่กองหลังหรือเปล่าจริงๆแล้ว skill นี้นักเตะในทุกตำแหน่งเนี่ยสามารถมีได้หมดนะเป็น skill ในการเอาชนะลูกกลางอากาศ ใครที่เล่นโรนัลโดผมว่าน่าจะเล่น meta คล้ายๆกันนะครับอาจจะมีจังหวะได้เปิดโหม่ง gaming บ้างแหละนะครับคือเล่นโรนัลโดผมว่าคนเล่นน่าจะคล้ายๆกันนะครับ cross เข้าไปให้โรนัลโดโหม่งนะครับถ้าเกิดไม่มี skill Aerial Superiority เนี่ยอาจจะทำให้เขาโหม่งได้ไม่ดีเนาะคือโรนัลโดมี heading แล้วนะครับถ้าเกิดอยากจะให้เปิดโหม่ง gaming ดีขึ้น Aerial Superiority จำเป็นมากสำหรับในส่วน skill จ่ายบอลเนาะจริงๆแล้วจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับผมแนะนำ3 skill นี้เลยคือ Through Passing Weighted Pass และ Pinpoint Crossing นะครับถ้าเกิดเราไปเล่นพวกกองหน้าเนี่ย Through Passing กับ Weighted Pass เนี่ยถือว่าได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะเอาโรนัลโดไปเล่นเป็นปีกนะครับแนะนำ Pinpoint Crossing นะฮะค่อนข้างจำเป็นเนาะหรือจะไม่เพิ่มเลยทั้ง3 skill ก็ได้นะครับในส่วนถัดมานะผมก็คือ skill ยิงจริงๆแล้วโรนัลโดเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องเพิ่ม skill ยิงนะ skill ยิงที่มีอย่าง long range shooting นะครับ knuckle shot first time shot เนี่ยค่อนข้างครบเครื่องและก็ผมว่า perfect แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะเอาโรนัลโดไปเล่นเป็นพวกปีกนะไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะครับถ้าเกิดเล่นในสไตล์ที่ตัดเข้าในแล้วยิง long range curler ผมว่าน่าสนใจนะครับสามารถเพิ่มให้ได้นะถ้าเกิดใครเล่นปีกแล้วเล่นแบบสไตล์ตัดเข้าในแล้วยิงปั่นนะครับและในส่วนสุดท้ายนะฮะเป็นส่วนที่ผมว่าจำเป็นที่สุดเลยสำหรับโรนัลโดนะครับก็คือ skill นะครับเรียกว่า skill move ต่างๆใครที่เล่นโรนัลโดนะผมว่าน่าจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันเลยคือโรนัลโดเล่นได้ไม่ค่อยพลิ้วเท่าไหร่นะครับอาจจะแบบแข็งๆหน่อยเนาะใครที่ชอบเล่นกองหน้าสไตล์พลิ้วๆนะแบบว่าลื่นๆมี skill เยอะๆอย่างพวกเอ็มบัปเบ้นะครับโรมาริโออะไรเงี้ยอาจจะเกลียดพวกโรนัลโดไปเลยนะเพราะว่าโรนัลโดเนี่ยจะค่อนข้างแข็งนะครับไม่ค่อยพลิ้วเท่าไหร่เนาะถ้าเกิดอยากจะให้โรนัลโดพลิ้วขึ้นผมแนะนำเลยนะ skill นี้จำเป็นมากนะคือ Sole Control skill นี้จะทำให้เลี้ยงบอลครองบอลได้คล่องขึ้นนะครับ ต่อมานะ นอกจาก Sole Control แล้ว ผมแนะนำ skill move ที่เรากดเองได้แบบว่าเป็น Double Touch นะครับ Double Touch เนี่ยเหมาะกับกองหน้าเนาะพวกกองหน้าเนี่ยถ้าเกิดใครที่ติด Double Touch เนี่ยจำเป็นต้องมีเลยนะ เพราะว่ามันทำให้ครองบอลนะครับเลี้ยงบอลหลบได้พลิ้วขึ้นนะครับและอีกหนึ่ง skill ที่ผมมองว่า เป็น skill ไฮไลท์ประจำตัวของโรนัลโดอยู่แล้วก็คือ Chop Turn นะครับ คือใครที่ติดโรนัลโดนะครับหรือชอบโรนัลโด FC โรนัลโดมากๆ ผมคิดว่า Chop Turn น่าเพิ่มนะเสียดายร่างนี้ไม่มี Chop Turn นะครับคือมันเป็น skill หากินของพี่โดอยู่แล้วนะครับ ก็ใครที่ชอบโดนะครับ ผมว่าเพิ่ม Chop Turn ไปนะครับน่าจะทำให้การเล่นเนี่ยอินมากขึ้นนะฮะสำหรับ list 5 skill นะครับที่ผมคิดว่าควรเพิ่มให้ถ้าเกิดเป็นตัวผมเองผมจะเพิ่มให้กับโรนัลโดเนาะผมจะเพิ่ม Sole Control Double Touch Through Passing Aerial Superiority และก็ Fighting Spirit นะครับ 5 skill นี้นะฮะผมเพิ่มให้แน่นอนถ้าเกิดได้มานะ ใครเพื่อนๆคิดว่าจะไปเพิ่ม skill อะไรนะครับหรือว่าอยากต้องการใครนะฮะในการเพิ่ม 5 skill คนต่อไปนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะ